เรื่องย่อละคร เหยื่อพยาบาท ความเคียดแค้นพยาบาทไม่เคยสร้างคุณประโยชน์ให้ใคร มีแต่ทำลายและสร้างความทุกข์ ความชิบหายแก่ทั้งตนเองและผู้คนรอบข้าง ทุกคนต่างรู้ดี แต่กว่าจะเข้าใจลึกซึ้ง ก็มักจะสายเกินไปเสียแล้ว เชกเช่นผู้หญิงที่ชื่อสร้อย ปี สองพันห้าร้อยเก้า คนอย่างกูอีสร้อย ไม่มีวันยกโทษให้ไออีหน้าไหนทั้งนั้น ใครทำอะไรกับกูไว้ พวกมันจะต้องชดใช้เป็นร้อยเท่าพันเท่า ความแค้นที่ถูกช่วงชิงคนรัก มันหนักยิ่งกว่าขุนเขา แต่คนชั้นต่ำอย่างอีสร้อย จะมีปัญญาไปทำอะไรได้ เมื่อคุณหญิงแม่ของก้องกิจคนรักของหล่อน ประกาศสิทธิ์ให้ลูกชายคนเดียวแต่งงานกับจินดาลูกสาวของผู้มีพระคุณ เมียบ่าวอย่างอีสร้อยจึงถูกเฉดหัวลงจากเรือนไป แต่ด้วยคำสัญญาจากปากของก้องกิจว่าจะไม่ยอมทอดทิ้งหล่อน ทำให้สร้อยยอมข่มใจไม่อาละวาด ด้วยความหวังว่าก้องกิจจะกลับมาหาหล่อน เพราะเขาไม่ได้รักจินดา ที่แต่งงานด้วยก็เพราะคุณหญิง แต่เมื่อพิธีแต่งงานผ่านพ้นไป ก้องกิจก็ผิดคำสัญญา ไม่ค่อยสนใจใยดีสร้อยเหมือนก่อน กลับเอาอกเอาใจจินดาเมียแต่ง จนสร้อยทนไม่ไหวอาละวาด แต่ก็ถูกจินดากดหัวจิกด่าอย่างดูถูกดูแคลน และลงไม้ลงมือ มีหรือที่อีสร้อยจะยอมให้ด่าให้ตบฟรีๆ นางก็เอาคืนอย่างสาสม นางถือว่าตัวเองไม่ผิด เพราะจินดาลงมือก่อน นางแค่ป้องกันตัวเอง แต่ผัวรักที่พึ่งเดียวกลับเข้าข้างเมียแต่ง ทำให้อีสร้อยชอกช้ำหนักเป็นทวีคูณ นั่นยังไม่พอ จินดายังตั้งท้องอีก อีสร้อยยอมไม่ได้ หล่อนจะพ่ายแพ้แบบนี้ไม่ได้ อีสร้อยจึงออดอ้อนก้องกิจจนยอมมานอนที่เรือนของหล่อน ทำให้หล่อนตั้งท้องตามหลังจินดามาติดๆ หวังว่าทุกคนจะหันมาทำดีกับหล่อน เพราะหล่อนมีเลือดเนื้อเชื้อไขของก้องกิจอยู่ในท้อง แต่อีสร้อยคิดผิดถนัด เพราะจินดายิ่งเกลียดหล่อนกดขี่หล่อน ตบตีหล่อน เพราะบังอาจไปตั้งท้องกับผัวนาง ก้องกิจกับคุณหญิงแม่ก็เข้าข้างจินดา ตั้งแต่อีสร้อยตั้งท้อง ก้องกิจก็ไม่เหลียวแลนาง เพราะจินดาก็ท้องแก่จวนคลอดต้องดูแลมากกว่า และเมื่อคลอด ทุกคนก็เห่อลูกชายคนแรก อีสร้อยกลายเป็นส่วนเกิน เมื่อจินดาเห็นอีสร้อยขึ้นมาบนตึกก็หาว่าหล่อนจะมาทำร้ายลูกจึงตบตีอีสร้อยซึ่งท้องแก่จนเกือบแท้ง อีสร้อยสู้ไม่ได้เพราะอุ้ยอ้ายพานโมโหลูกในท้องที่เป็นอุปสรรค ในเมื่อไม่มีใครเห็นหัว อีสร้อยสุดจะทนอีกต่อไป นางสาบานว่าจะต้องแก้แค้นครอบครัวนี้ให้สาสม อย่าหวังจะได้มีความสุขกันเลย ในคืนหนึ่ง อีสร้อยแอบขโมยก้องภพลูกชายของจินดาที่เพิ่งคลอดได้เพียงหนึ่งเดือนแล้วหนีไปในขณะที่นางท้องแก่ใกล้คลอด ก้องกิจออกตามหาสร้อยอย่างไม่ลดละ แต่นางก็หนีรอดมาได้จนถึงบ้านกำไลผู้เป็นพี่สาว กำไลรู้เรื่องก็ตกใจ พยายามเกลี้ยกล่อมให้สร้อยเอาเด็กไปคืน แต่สร้อยไม่ยอมแถมขู่ว่าถ้ากำไลไม่ช่วยนางจะหนีไปที่อื่น กำไลจึงจำต้องยอมช่วยน้องสาว เมื่อสร้อยคลอดลูกชายก็เกิดความคิดชั่วที่จะแก้แค้นครอบครัวก้องกิจ นางวางแผนจะให้ทุกคนในครอบครัวนั้นต้องเจ็บจนกระอัก เดิมทีขโมยเด็กมาก็ด้วยความคิดชั่ววูบอยากให้ทุกคนเป็นทุกข์ แต่พอนางได้ลูกชายแผนแก้แค้นที่แยบยลจึงเกิดขึ้น อีสร้อยตั้งใจเลี้ยงลูกตัวเองให้เป็นก้องภพลูกชายของจินดา ถึงขั้นยอมกรีดหลังลูกตัวเองทำแผลที่หลังให้เหมือนก้องภพตัวจริงที่โดนแหวนที่มีหัวแหลมๆของจินดาบาดเป็นแผล ส่วนก้องภพตัวจริง นางสลับให้มาเป็นลูกตัวเองคือเดี่ยว เพื่อที่วันหนึ่งเมื่อลูกของนางได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมดของก้องกิจ อีสร้อยจะเปิดเผยความจริงแล้วหัวเราะสะใจ เมื่อจินดารู้ว่าได้เลี้ยงดูลูกของนางยกทุกอย่างให้ลูกของนางแทนลูกตัวเองที่ไม่เหลืออะไรเลย อีสร้อยจะหัวเราะให้ฟันหัก กูจะมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันนั้นวันที่พวกมึงต้องกระอักออกมาเป็นเลือด ก้องกิจพยายามตามหาสร้อยจนเจอ สร้อยขู่ว่าถ้าก้องกิจแจ้งตำรวจหรือลงหนังสือพิมพ์ตามหา นางจะฆ่าลูกของจินดาแล้วหนีไป ก้องกิจจึงไม่กล้าแจ้งตำรวจหรือประกาศลงหนังสือพิมพ์ ได้แต่จ้างนักสืบตามหาแต่ก็ไม่เจอ สร้อยเลี้ยงลูกตัวเองในชื่อก้องภพเพื่อให้เป็นทายาทก้องกิจ จึงเคี่ยวเข็นให้ทำตัวเป็นผู้ดีโดยจำเอาจากคุณหญิงและก้องกิจ แตกต่างจากเดี่ยวที่เลี้ยงให้เป็นขี้ข้า สร้อยเห็นลูกเป็นแค่เครื่องมือแก้แค้นเท่านั้น นางไม่รักใครนอกจากตัวเอง ตลอดห้าปี ก้องภพจึงทั้งถูกตีถูกขังอย่างโหดร้ายเมื่อทำตามที่สร้อยสอนไม่ได้ ส่วนเดี่ยวนั้นโดนทั้งตีทั้งใช้ให้ทำงานอย่างทารุณ กำไลแสนสงสารทั้งคู่แต่พูดอะไรไม่ได้ เพราะสร้อยขู่จะพาลูกหนี เดี่ยวสงสารก้องภพที่ถูกกักขังจึงแอบช่วยให้หนีออกมา เดี่ยวจึงโดนสร้อยตีแทบปางตายและถูกจับขังไว้ด้วยกัน แต่ก็ไม่เคยเข็ด ยังคอยช่วยก้องภพอยู่ตลอด ทำให้ทั้งสองรักกันมาก สร้อยเห็นท่าไม่ดีจึงคิดแยกทั้งสองคนออกจากกัน และเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เครื่องมือแก้แค้นต้องทำหน้าที่เสียที สร้อยแกล้งพาเด็กสองคนมาดักรอก้องกิจเพื่อให้ก้องกิจเห็นและตามมาจนเจอบ้าน เมื่อก้องกิจเห็นเด็กสองคนก็เชื่อว่าเป็นลูกชายตนทั้งคู่ สร้อยแกล้งทุบตีเด็กและด่าว่าทำให้ตนเองลำบากต้องหาเลี้ยงจนจะหมดตัว ก้องกิจให้คนมาเอาตัวเด็ก แต่สร้อยขู่ว่าจะแจ้งตำรวจข้อหาลักพาตัวเพราะก้องกิจไม่มีหลักฐานว่าเด็กเป็นลูก แต่สร้อยมีหลักฐานการเกิดและใครๆแถวนั้นก็รู้ว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกสร้อย ก้องกิจจึงเข้ามาต่อรองว่าถ้าสร้อยต้องการเงินก็ให้คืนลูกมาแลกกับเงิน สร้อยแกล้งไม่ยอมขอคิดดูก่อน ก้องกิจขอให้สร้อยคิดให้ดีเพราะเลี้ยงเด็กสองคนต้องใช้เงินมาก ถ้าตกลงก็ให้พาเด็กสองคนไปที่บ้านในวันพรุ่งนี้ ก้องกิจสั่งลูกน้องคอยเฝ้าสร้อยไว้เพราะกลัวจะหนี แต่หารู้ไม่ว่าเข้าแผนของอีสร้อยแล้ว รุ่งขึ้นสร้อยพาเด็กสองคนไปที่บ้านก้องกิจ แลกกับเงินก้อนโต และมีข้อแม้ว่าสร้อยต้องอยู่ที่นี่ด้วย และจะเป็นคนดูแลเดี่ยวเอง ทุกคนจึงตกลงกันได้ สร้อยจึงได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้สมใจ ก้องภพต้องมาอยู่กับจินดาซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าสร้อยจะยอมคืนลูกมาให้จริงๆ แต่เมื่อเห็นแผลเป็นที่หลังก้องภพก็เชื่อทันทีเพราะจำได้ว่าตนเองเป็นคนทำให้ลูกเป็นแผลเป็น จินดาดีใจมากที่ได้ลูกคืนจึงเอาอกเอาใจก้องภพอย่างเต็มที่ ก้องภพสับสนว่าใครคือแม่กันแน่ พยายามจะกลับไปหาสร้อยแต่ก็ถูกสร้อยเสือกสายไล่ส่งให้ไปอยู่กับจินดา ก้องภพเสียใจมากรู้สึกเหมือนถูกแม่ทอดทิ้ง และเมื่อได้เห็นเดี่ยวได้อยู่กับสร้อยก็อิจฉาอยากมาหาเดี่ยวแต่ถูกจินดาสั่งห้ามและเสี้ยมสอนให้ก้องภพเกลียดสร้อยกับเดี่ยว จินดาพยายามสั่งสอนก้องภพให้เป็นผู้ดีซึ่งไม่ใช่ตัวตนของก้องภพ จึงดื้อไม่ยอมทำตาม ไม่มีใครเข้าใจก้องภพ ทุกคนเอาแต่ต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เคยสนใจความต้องการของเขาเลย ส่วนเดี่ยวก็ถูกเลี้ยงอย่างคนใช้ สร้อยจงใจกดขี่เดี่ยวแล้วเสี้ยมสอนให้เดี่ยวทำในสิ่งที่จินดาเกลียด ต่อหน้าจินดาสร้อยแกล้งโอเดี่ยวเพื่อให้จินดาหมั่นไส้และเกลียดเดี่ยว เดี่ยวจึงถูกจินดาด่าว่าและตบตีบ่อยๆสร้อยแอบสะใจที่เห็นจินดาทำร้ายลูกในไส้ของตัวเอง เมื่อทั้งคู่อายุ สิบหก ปี ก้องภพกลายเป็นเด็กเกเรไม่สนใจเรียน เขาต้องการทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ เพราะไม่มีใครสนใจความต้องการของเขา ก้องกิจก็พยายามให้ก้องภพสนใจเรื่องกิจการของครอบครัว จินดาก็พยายามให้ก้องภพทำตัวให้สมกับฐานะ บังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา ก้องภพอึดอัดมาก เพื่อนคนเดียวที่เข้าใจเขาก็คือเดี่ยว ก้องภพพยายามช่วยเดี่ยวจากการกดขี่ของสร้อย แต่กลับกลายเป็นทำให้เดี่ยวถูกลงโทษมากขึ้น ทำให้ก้องภพจำใจต้องปล่อยเดี่ยวไว้ ความอึดอัดที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ทำให้ก้องภพระบายออกด้วยการมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่น เดี่ยวก็เข้าไปช่วยและรับผิดแทนก้องภพทุกครั้ง แม้ว่าก้องภพจะพยายามบอกว่าเขาเป็นคนผิดไม่ใช่เดี่ยว แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ยังคงลงโทษเดี่ยว ยกเว้นก้องกิจและคุณหญิง ที่พยายามช่วยเดี่ยว แต่จินดาไม่ยอม และอ้างว่าตนเป็นแม่ มีหน้าที่ดูแลลูก ก้องกิจกับคุณหญิงไม่ควรก้าวก่าย ทำให้ก้องกิจกับคุณหญิงจำต้องยอมจินดา ก้องภพเกลียดตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้ เขาไม่ชอบให้ใครมารับผิดแทน เขาเป็นลูกผู้ชายพอ กล้าทำต้องกล้ารับ เรื่องที่เดี่ยวถูกทำโทษแทนก้องภพ รู้ไปถึงผิง เพื่อนนักเรียนที่เป็นลูกสาวคุณนายส้มลิ้มกับเฮียชัย เพื่อนของจินดา เจ้าของร้านกาแฟใหญ่ในตลาด ผิงโกรธมาก ด่าว่าก้องภพขี้ขลาด ก้องภพอธิบายยังไงผิงก็ไม่เชื่อ พอเดี่ยวอธิบายผิงก็หาว่าเดี่ยวเข้าข้างก้องภพ ก้องภพโกรธมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมใครๆถึงยัดเยียดให้เขาเป็นคนขี้ขลาด ผิงเห็นอาการก้องภพก็ไม่เข้าใจ ว่าชีวิตก็สุขสบายทุกอย่าง ยังจะเอาอะไรอีก ชีวิตเคยพอใจอะไรบ้างไหม เดี่ยวซะอีกลำบากสารพัดยังยิ้มได้ ไม่เห็นโกรธคนทั้งโลกเหมือนก้องภพ เจินลูกพี่ลูกน้องของผิง ผู้ซึ่งแอบชอบก้องภพก็เข้าข้างก้องภพ ว่าจะต้องมีเรื่องอึดอัดใจที่คนอื่นไม่เข้าใจ เรื่องบางเรื่องถ้าไม่เกิดกับตัวเองก็คงไม่มีวันรู้ เดี่ยวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่คิดอะไรหรือว่ายิ้มได้ตลอดอย่างที่ผิงและเจินคิด เมื่ออยู่คนเดียว เดี่ยวจะเงียบขรึมอย่างน่ากลัว เขาต้องอดทนมากเพื่อเอาตัวรอด ไม่ให้ถูกสร้อยและจินดาทำร้าย แซงทำไม่คิดอะไร แต่ในใจเดี่ยวคิดหนีไปจากนรกแห่งนี้อยู่ตลอดเวลา เขามักหาโอกาสเข้าหาก้องกิจผู้เป็นพ่อโดยไม่ให้สร้อยและจินดารู้ เดี่ยวเป็นคนเรียนเก่งเก่งกว่าก้องภพมาก เขาจะหาโอกาสแสดงความเก่งให้ก้องกิจเห็นทำให้ก้องกิจสนใจในตัวลูกชายคนนี้มากขึ้น เพราะเขาสิ้นหวังกับก้องภพเรื่องสืบทอดกิจการ ก้องภพเรียนไม่เก่งและไม่สนใจกิจการพัฒนาอสังหาของครอบครัว แต่เดี่ยวดูมีแววมาก ก้องกิจจึงแอบคิดสร้างบริษัทเอาไว้ให้เดี่ยวโดยไม่ให้ใครรู้ ก้องภพสอบได้คะแนนต่ำมากแต่กลายเป็นเดี่ยวที่ถูกตีเพราะไม่ช่วยติวให้ก้องภพ ก้องภพจึงพยายามตั้งใจเรียนเพราะไม่อยากให้เดี่ยวถูกตีแต่ไม่สำเร็จ ยังคงหลับในห้องเหมือนเดิม พิงทนดูไม่ได้จึงอาสามาติวให้ก้องภพเพราะอยากช่วยเดี่ยวด้วย แต่การติวไม่ราบรื่นเอาซะเลยเพราะความปากร้ายของก้องภพและความโหดของผิงทำให้ทะเลาะกันจนไม่เป็นอันติวแทบทุกครั้ง เดี่ยวไม่อยากให้ผิงอยู่กับก้องภพตามลำพังจึงเข้ามาแย่งติว แต่ผิงอยากช่วยจริงๆจึงเป็นการติวกันสามคน โดยใช้ร้านกาแฟของผิงเป็นที่ติว เจินจึงคอยบริการดูแลและแอบมองก้องภพตลอด เจินคิดว่าก้องภพเท่โดยเฉพาะเวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ แต่ก้องภพไม่สนใจเจินหรือใครๆส่วนพิงสนิทกับเดี่ยวมานานแล้วเพราะนิสัยเข้ากันได้มากกว่าแต่ก็มีแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น ก้องภพแอบซื้อรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเงินเก็บของตัวเองเพราะเป็นสิ่งที่ฝันอยากได้มานาน โดยให้ดนัยเพื่อนสนิทช่วยจัดการ แต่สร้อยแอบมาเห็นจึงมาสั่งสอนก้องภพ จินดามาเห็นก็ไม่พอใจที่สร้อยมาแตะต้องก้องภพ สร้อยอ้างว่าตัวเองเป็นผู้มีพระคุณเคยเลี้ยงดูก้องภพมาห้าปี จินดาทนไม่ได้จึงเอาสัญญาที่สร้อยตกลงกับก้องกิจที่เอาก้องภพมาแลกเงินให้ก้องภพอ่าน ก้องภพถึงกับช็อกเสียใจมาก ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป ก้องกิจต่อว่าจินดาที่พูดเรื่องนี้กับลูกเพราะขอแล้วว่าอย่าให้ก้องภพรู้ แต่จินดาต้องการตัดขาดสร้อยไปจากชีวิตก้องภพจึงบอกไป ก้องภพเสียใจกับเรื่องที่จินดาพูดจึงหนีไปจากบ้านและร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดใจ ระบายออกด้วยการชกกำแพงจนมือโชกเลือด พิงเห็นเข้าก็ตกใจไม่เคยเห็นก้องภพในมุมอ่อนแอแบบนี้แถมยังบาดเจ็บ จึงลากก้องภพมาทำแผลให้ ก้องภพขัดขืนแต่พิงดุใส่บังคับมาจนได้ ก้องภพไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องยอมแต่ก็ทำให้ความโกรธบรรเทาลงได้ ก้องกิจกับจินดาตามหาก้องภพจนวุ่น สร้อยเริ่มร้อนใจเป็นห่วงลูก สั่งเดี่ยวให้ออกตามหาก้องภพ สุดท้ายเดี่ยวก็มาเจอก้องภพกับผิงอยู่ด้วยกัน เดี่ยวต้องข่มความรู้สึกเข้าไปพาก้องภพกลับบ้าน และขอบคุณผิงที่ช่วยดูแล จินดาลงโทษเดี่ยวอย่างรุนแรง ความรู้สึกของเดี่ยวเริ่มสับสน เริ่มเกลียดชังก้องภพที่ทำให้ตนเองถูกลงโทษตลอด แถมยังมาใกล้ชิดกับผิง เดี่ยวไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ เพราะเขากับก้องภพมีความผูกพันกันมานาน ก้องกิจสั่งห้ามก้องภพขี่รถมอเตอร์ไซค์และยึดรถไป ก้องภพทนไม่ได้ที่ของรักจะถูกเอาไปขายทิ้ง จึงขโมยรถไปจากออฟฟิศก้องกิจ โดยให้พวกแก๊งแว้นมาช่วยงัดประตูและหนีไปอยู่กับพวกนักเลง เดี่ยวกับผิงออกตามหาจนเจอและพาก้องภพหนีจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น ก้องภพบาดเจ็บหนัก เดี่ยวเองก็บาดเจ็บ แต่สร้อยกลับดุด่าทุบตีที่เดี่ยวไม่ปกป้องก้องภพ เดี่ยวน้อยใจสร้อยที่ไม่เคยรักตนเอง เดี่ยวจึงตัดสินใจออกจากบ้าน สร้อยไม่แยแสเดี่ยว ทำให้เดี่ยวเจ็บปวดมาก สร้อยเอาแต่ห่วงก้องภพ ทำให้เดี่ยวยิ่งรู้สึกเกลียดก้องภพ สุดท้ายเดี่ยวก็ออกไปอาศัยวัดอยู่ เมื่อเดี่ยวออกไปอยู่ข้างนอก ก้องกิจจึงมาบอกเรื่องสร้างบริษัทไว้ให้เดี่ยว และมอบเอกสารที่ระบุชื่อเดี่ยวเป็นเจ้าของบริษัทไว้ให้เป็นหลักประกันอนาคตให้เดี่ยว ทำให้เดี่ยวมีความหวัง มีแรงต่อสู้ ตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้าคณะสถาปัตย์ตามที่ก้องกิจต้องการให้ได้ ก้องภพไม่เข้าใจว่าทำไมเดี่ยวจึงทิ้งไป เมื่อหายดีก็ออกตามหาเดี่ยว แต่ก็ต้องเสียใจเมื่อเดี่ยวไม่ยอมกลับมา และยังพูดว่าไม่อยากกลับมาเป็นที่รองรับอารมณ์ทุกคนแทนก้องภพ ทำให้ก้องภพเสียใจมาก แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังมีความหวังว่าเดี่ยวจะกลับมา แต่เมื่อก้องภพได้รู้ว่าก้องกิจสร้างบริษัทไว้ให้เดี่ยว ทำให้เขาคิดว่าเดี่ยวทรยศหักหลังหลอกลวง ทุกอย่างที่เดี่ยวทำก็เพื่อให้ก้องกิจยอมรับ ก้องภพโกรธมาก เดี่ยวก็คิดว่าก้องภพทรยศเขาเช่นกัน เพราะเดี่ยวเคยบอกก้องภพว่าเขาชอบผิง ก้องภพสัญญาไว้ว่าจะไม่แย่งผิงไปจากเขา แต่จากที่เดี่ยวเห็นก้องภพมีท่าทีชอบผิง เดี่ยวจึงโกรธก้องภพ ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ต่อไปนี้ฉันจะไม่สนใจแล้วว่านายจะเป็นยังไง ฉันอยากได้อะไรหรืออยากได้ใคร ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้มาเป็นของฉัน อย่าคิดว่าฉันจะยอมนายง่ายๆล่ะในฐานะลูกของพ่อฉันจะทวงคืนทุกอย่างที่ควรเป็นของฉัน ทั้งสองคนเริ่มบาดหมางกันขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งจินดาทำร้ายตัวเองเมื่อรู้เรื่องที่ก้องกิจตั้งบริษัทให้เดี่ยว ก้องภพก็ยิ่งโกรธเดี่ยวที่เป็นต้นเหตุทำให้แม่เกือบต้องตาย สายสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงขาดสะบั้นลง เดี่ยวต้องผิดหวังเมื่อบริษัทที่ก้องกิจสัญญาว่าจะยกให้กลายเป็นของก้องภพ เพราะจินดาขู่จะฆ่าตัวตายถ้าก้องกิจไม่เปลี่ยนชื่อเจ้าของมาเป็นก้องภพ เดี่ยวยิ่งรู้สึกเครียดแค้นที่ต้องสูญเสียทุกอย่างให้กับก้องภพ แม้แต่สร้อยผู้เป็นแม่ก็ยังรักก้องภพมากกว่า เดี่ยวจึงพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองขึ้นมาอยู่เหนือก้องภพให้ได้ ในขณะที่ก้องภพถูกก้องกิจดูถูกว่าไม่เอาไหน เขาเป็นความหวังให้กิจการของครอบครัวไม่ได้ และเปรียบเทียบว่าเดี่ยวดีกว่า ก้องกิจจึงต้องยกบริษัทให้เดี่ยว ก้องภพปวดร้าวมากที่พ่อไม่เคยรักไม่เคยเข้าใจตัวเขาเลย หลังจากสอบเข้าสถาปัตย์ได้ ก้องภพจึงตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อทำลายความหวังของก้องกิจผู้เป็นพ่อ รวมทั้งเดี่ยวที่เป็นความหวังของก้องกิจด้วยเช่นกัน เดี่ยวเก็บความแค้นใจก้องภพเอาไว้เพื่อรอโอกาสเอาคืนโดยเฉพาะเมื่อเห็นผิงให้ความสนใจก้องภพ เดี่ยวก็ยิ่งทนไม่ได้ เขาแอบช่วยให้ศัตรูเก่าของก้องภพที่เคยมีเรื่องกันตามมาแก้แค้นก้องภพ เดี่ยวจะซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นภายใต้ใบหน้าที่นุ่มนวลอ่อนโยนนั้นมีระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดอยู่ ก้องภพประชดตัวเองทำตัวเกเรเหมือนก่อนจนผิงทนไม่ได้ หาทางบังคับก้องภพ ทำทุกอย่างแม้จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับอันตราย จนในที่สุด ก้องภพต้องยอมแพ้ใจผิงกลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้ง เดี่ยวได้ไปพบกับอานนท์เจ้าของบริษัทพัฒนาอสังหาซึ่งเป็นคู่แข่งกับก้องกิจ อานนท์สนใจเดี่ยวเพราะเห็นแววความสามารถจึงรับอุปการะเดี่ยว อานนท์สร้างตัวมาจากคนชั้นต่ำจนประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยกลโกงต่างๆ เขาเห็นเดี่ยวแล้วนึกถึงตัวเองในอดีตที่ทะเยอทะยานถีบตัวเองโดยหวังอยากได้คนเก่งแบบเดี่ยวมาเป็นลูก เดี่ยวเห็นว่าอานนท์คือโอกาสเดียวที่เขาจะเหนือกว่าก้องภพ เดี่ยวจึงยอมอยู่ในอุปการะของอานนท์ ก้องกิจรู้เรื่องที่เดี่ยวไปอยู่กับอานนท์ก็ยอมไม่ได้เพราะอานนท์เป็นคนคดโกงและโหดร้ายจึงห้ามเดี่ยวแต่เดี่ยวไม่สนใจ เพราะก้องกิจไม่เคยทำหน้าที่พ่อกับเดี่ยวเลย หน้าที่ของพ่อคงไม่ได้มีแค่ทำให้เกิดมาใช่ไหมครับ เดี่ยวกับก้องภพก็เป็นศัตรูกันทุกด้านทั้งธุรกิจและหัวใจ เดี่ยวหันหลังให้ก้องกิจอย่างเต็มตัว เขาช่วยอานนท์ทุกอย่างเพื่อล้มก้องกิจ ก้องภพต้องทำทุกอย่างเพื่อสู้กับเดี่ยว ความสำเร็จของเดี่ยวทำให้สร้อยทนไม่ได้คอยหาทางขัดขวางตลอด จนกระทั่งตัวเองเกิดอุบัติเหตุเสียเลือดมาก และที่โรงพยาบาลเลือดไม่พอ เดี่ยวจึงต้องให้เลือดสร้อย แต่กลายเป็นว่าเลือดของเดี่ยวไม่เข้ากับสร้อย ทำให้เดี่ยวสงสัย ยิ่งทบทวนเรื่องต่างๆทั้งแผลเป็นที่เหมือนกันกับก้องภพและการแสดงออกของสร้อยที่รักก้องภพมากกว่า เดี่ยวจึงหาทางพิสูจน์ว่าเขาคือลูกของสร้อยหรือเปล่า เดี่ยวพยายามหาข้อมูลทางการแพทย์และรู้เรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ เดี่ยวใช้เส้นสายของอานนท์เอา ดี เอ็น เอ ของสร้อยกับตัวเองไปตรวจ ผลออกมาว่าเดี่ยวไม่ใช่ลูกของสร้อย เดี่ยวจึงเอา ดี เอ็น เอ ของก้องภพกับสร้อยไปตรวจ ผลที่ออกมาคือก้องภพเป็นลูกของสร้อย เดี่ยวโกรธจนแทบบ้า เดี่ยวหาทางเอา ดี เอ็น เอ ของจินดามาตรวจด้วย เดี่ยวจึงได้รู้ว่าแม่ที่แท้จริงของตัวเองก็คือจินดา สร้อยตกใจมากที่เดี่ยวรู้ความจริงแถมกลายเป็นคนน่ากลัว แต่ก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับเมื่อก้องภพรู้ความจริง ก้องภพรู้สึกเหมือนฟ้าถล่มลงมา เขาไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นเจ้าของทุกอย่างก็คือเดี่ยว ตัวเขาเองเป็นคนขโมยชีวิตของเดี่ยว ก้องภพไม่ควรจะได้อะไรทั้งนั้น ก้องภพกลายเป็นคนที่ตัวเองเกลียด ก้องภพจึงเตลิดหนีไป เขาเกลียดตัวเอง จินดาช็อกจนต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อรู้ว่าเด็กที่ตัวเองกดขี่และทำร้ายมาตลอดคือลูกในไส้ จินดาก็รับความจริงไม่ได้เช่นกัน ส่วนสร้อยเมื่อทุกอย่างผิดพลาดก็ออกไปจากบ้านพยายามตามหาก้องภพจนเจอ แต่ก้องภพไม่ยอมรับสร้อยเป็นแม่ ไม่ยอมให้ใครมายุ่ง เขาอยากอยู่คนเดียว เขาไม่มีหน้าไปพบเจอใคร ก้องภพคืนทุกอย่างให้กับเดี่ยว เขาเสียใจมาก ผิงต้องพยายามปลอบใจแต่ก้องภพก็ปฏิเสธผิงปฏิเสธดนัยและทุกคน เขาทนไม่ได้เขาขยะแขยงตัวเอง หัวใจของก้องภพแตกสลาย หัวใจของสร้อยก็เช่นกัน ยิ่งก้องภพเจ็บสร้อยก็ยิ่งเจ็บเป็นร้อยเท่าพันเท่าจนแทบอยากจะตาย กำไลได้แต่คอยปลอบสร้อยไม่ให้ฆ่าตัวตาย สร้อยไม่อยากอยู่เพราะมันทรมานยิ่งกว่าตาย ก้องภพกลายเป็นคนตัวเปล่าไม่เหลืออะไรเลย ก้องกิจพยายามจะตามก้องภพกลับไป แต่ก้องภพไม่อยากรับรู้ไม่อยากเห็นคนในครอบครัวเพราะมันทำให้เขารู้สึกรังเกียจขยะแขยงตัวเองจนแทบบ้า เดี่ยวให้อภัยแม่ตัวเองเพราะสงสารและเข้าใจที่จินดาถูกสร้อยหลอก แต่จินดาก็เสียใจและรับไม่ได้กับความจริงที่ตนเป็นคนทำร้ายลูกในไส้มาตลอด จนสติและความทรงจำขาดหาย ก้องกิจจึงต้องคอยดูแล และแม้ก้องกิจอยากจะให้เดี่ยวกลับมาอยู่ที่บ้านและเข้ามาดูแลกิจการ แต่เดี่ยวกลับเลือกที่จะอยู่ช่วยอานนท์ทำธุรกิจที่รู้ว่าผิดกฎหมายต่อไป แถมยังคิดจะทำร้ายก้องภพและคิดทำลายครอบครัวของตัวเองต่อไปหรือไม่ ส่วนสร้อยก็ได้แต่ทรมานที่ไม่มีวันประสานหัวใจที่แหลกสลายของก้องภพได้ แถมชีวิตของก้องภพและอนาคตที่ดีก็ถูกทำลายลง เพราะน้ำมือและแผนแก้แค้นจากความพยาบาทของตัวเองทั้งสิ้น แม้สร้อยจะได้เรียนรู้ว่าความพยาบาทนั้น ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อต้องทุกข์ทรมานที่สุด ก็หนีไม่พ้นผู้ที่มีใจพยาบาทนั่นเอง เรื่องราวความรักความแค้น ความพยาบาท ความผูกพัน ความเกลียดชังของคนทั้งหมด จะมีบทสรุปอย่างไร ติดตามตอนจบได้ในเหยื่อพยาบาท ทางช่อง ยี่สิบแปด ค่ะ